สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าจงใจ หรือไม่รู้จริงๆท่านผู้ชมครับ กรณีที่นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนประธานวุฒิสภา ได้มีหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อขอให้นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้วุฒิสภาทำหน้าที่ ตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสอง วงเล็บสอง และวงเล็บสาม ของรัฐธรรมนูญ ในการถอดถอนนายวิคมไวยรัชพานิช ประธานวุฒิสภานั้น ผมเห็นว่าเป็นการกระทำที่ส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ทั้งนี้ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ ประการแรก นายสุรชัยได้อ้างในหนังสือที่มีถึงนายกรัฐมนตรีว่า ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสาม บัญญัติให้ประธานวุฒิสภา จัดให้มีการประชุมวุฒิสภาเพื่อถอดถอนบุคคลที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ชี้มูลความผิดตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง โดยเร็ว แต่รองประธานวุฒิสภา ไม่ได้อ้างวรรคสองของมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสาม ดังกล่าวที่ว่า ถ้าระหว่างนั้นอยู่นอกสมัยประชุม ประธานวุฒิสภา จะต้องแจ้งให้ประธานรัฐสภาทราบ เพื่อนำความกราบบังคมทูล เพื่อมีพระบรมราชโองการเรียกประชุมรัฐสภาเป็นการประชุมสมัยวิสามัญ ซึ่งนายสุรชัยย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่าในขณะนี้ไม่มีรัฐสภา และไม่มีประธานรัฐสภา ดังนั้นการเรียกประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสาม จึงไม่สามารถทำได้ แต่นายสุรชัยกลับไปอ้างข้อบังคับการประชุมวุฒิสภา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ข้อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ซึ่งกำหนดให้ประธานวุฒิสภานัดประชุมวุฒิสภานัดแรกภายใน ยี่สิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับรายงานของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ อันเป็นการส่อว่าจงใจ ที่จะขอให้ นายกรัฐมนตรีนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญโดยไม่มีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญรองรับ ประการที่สอง เป็นที่ทราบกันดีว่าในขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการใช้บังคับของพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งถือว่ายังไม่มีรัฐสภา จนกว่าจะได้มีการตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภา เพื่อให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับเลือกตั้ง ได้มาประชุมเป็นครั้งแรกตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดและมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดังนั้น แม้แต่สมัยประชุมรัฐสภาสมัยสามัญก็ยังไม่มี แล้วจะมีสมัยประชุมสมัยวิสามัญได้อย่างไร ประการที่สาม ถึงแม้รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวรรคสี่ จะบัญญัติว่าการเรียกประชุมรัฐสภาไม่ว่าจะเป็นสมัยสามัญหรือสมัยวิสามัญ ต้องกระทำโดยพระราชกฤษฎีกา แต่การตราพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวก็ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญกล่าวคือ การเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ได้รับเลือกตั้ง ได้มาประชุมเป็นครั้งแรกตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดและมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ต่อจากนั้น ถ้าอยู่ในระหว่างปิดสมัยประชุมก็อาจตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญได้ แต่นั่นก็ต้องเป็นการเรียกประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญหลังจากที่ได้มีรัฐสภาตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดแล้ว ประการที่สี่ถึงแม้รัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองจะบัญญัติว่า ในระหว่างที่อายุของสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลง หรือสภาผู้แทนราษฎรถูกยุบ จะมีการประชุมวุฒิสภาไม่ได้ เว้นแต่เป็นกรณีวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองและวงเล็บสามก็ตาม แต่ในมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองนั่นเอง ก็มิได้มีการบัญญัติให้มีการตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญ เพื่อให้วุฒิสภาประชุมพิจารณาเรื่องทั้งสามดังกล่าวแต่ประการใด ดังนั้น การที่นายสุรชัยแจ้งให้นายกรัฐมนตรีนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญ จึงเท่ากับเป็นการขอให้นายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำให้พระมหากษัตริย์ทรงมีพระบรมราชโองการในสิ่งที่มิได้มีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ และถ้านายกรัฐมนตรีนำความกราบบังคมทูลตามที่นายสุรชัยแจ้งมา ก็จะเท่ากับนายกรัฐมนตรีถวายคำแนะนำให้พระมหากษัตริย์ทรงมีพระบรมราชโองการในสิ่งที่มิได้มีบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเช่นกัน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าจงใจหรือไม่รู้จริงๆก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ